พื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมอยู่หลังหอพักนะครับ พื้นที่ไม่มีมากมายอะไรสักประมาณ หนึ่งร้อย ตารางวาได้นะครับคุณผู้ชมเป็นผลงานของนักศึกษาปวสปีหนึ่งวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพะเยาที่เขาปรับเป็นสวนเกษตรแบบผสมผสานครับ สร้างรายได้ระหว่างเรียนได้ด้วย หลังไปเข้าร่วมแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศการดำเนินงานโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาได้รางวัลที่ สาม ในประเภทของนักศึกษาปัจจุบันที่นำไปใช้และขยายผลดีเด่นซึ่งนายอัมพล สุนภาสถาพร เจ้าของผลงานนะครับ น้องเป็นนักศึกษาปวส สาขาพืชศาสตร์ หลักสูตรทวิวุฒิไทยจีน ก็นำความรู้ที่ได้มาจัดการพื้นที่หลังหอพัก ทำสวนผสมผสานได้แบบนี้ครับ
ค่ะที่เราเห็นในภาพข่าวเนี่ยตัวอัมพลเนี่ยสามารถที่จะประยุกต์ใช้พื้นที่ขนาดหนึ่งงานเท่านั้นค่ะทำกิจกรรมการเกษตรได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการขุดบ่อเพื่อที่จะเลี้ยงปลาไม่ต้องขุดลึกเลยค่ะเป็นการเลี้ยงในบ่อพลาสติกด้วยนอกจากนี้แล้วก็ยังปรับพื้นที่เพื่อที่จะปลูกพืชผักสวนครัวอีกหลากหลายค่ะในช่วงนี้หน้าหนาวผักก็เลยขึ้นงามและสำหรับพืชผักหรือว่าสัตว์ที่เลี้ยงได้ค่ะเมื่อผลผลิตออกมาแล้วก็จะนำไปขายให้กับทั้งเจ้าหน้าที่เองด้วยและบางเวลาก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าจากภายนอกค่ะก็มารับซื้อสินค้าค่ะทำให้มีรายได้พิเศษในระหว่างเรียนค่ะและก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะนำเอาความรู้ที่ได้ไปใช้ในอนาคตหลังจากจบการศึกษาค่ะ
ครับเราก็จะ นำพืชผักสวนครัวที่เราปลูกนะครับ เอาไปจำหน่าย เราไปจำหน่ายให้กับทั้งบุคลากรภายในสถานศึกษา แล้วก็ส่งเข้าโรงครัวของวิทยาลัย แล้วก็มีกลุ่มพ่อค้าคนกลางที่มารับซื้อนะครับ แล้วก็จะมี กลุ่มชาวบ้านที่ต้องการผักก็สามารถสั่งได้เช่นกันครับ
ตรงนี้ใช้พื้นที่เท่าไหร่ครับที่
ครับโดยรวมของพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อย ตารางวาครับ
ส่วนการดูแลพืชผักที่อยู่ในสวนผสมผสานที่นี่คุณผู้ชมดูแลแบบอินทรีย์ทั้งหมดนะครับ ไว้วางใจได้ทานกันอย่างปลอดภัย รวมถึงโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนของวิทยาลัยเนี่ยยังเปิดให้ผู้ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมเรียนรู้ครับ และในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพะเยาเขายังมีกิจกรรมงานฟาร์มต่างๆอีกหลายส่วนที่ให้ประชาชนหรือว่าคณะต่างๆเข้ามาดูงานได้อย่างมีฟาร์มไก่ไข่ฟาร์มอัจฉริยะแล้วก็ฟาร์มไม้ดอกไม้ประดับอีกด้วยครับ